สวัสดี8โมงเช้าจากไอซ์แลนด์ค่ะทุกคน สาวบ้านนอกกำลังจะเดินทางเข้าเมืองหลวงนะคะ <laughs> ทุกคนอากาศแย่มากนะคะตอนนี้ มองไม่เห็นอะไรเลย ในกล้องมันเห็นนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่เห็น ลมแบบแฮงจนรถสั่น ข้างทางทั้งสองฝั่งมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ โชคดีเรายังมีเพื่อนร่วมทาง ขับรถมาได้สักพักใหญ่ๆ เราก็จอดแวะพักรถที่ปั๊มน้ำมัน ในปั๊มน้ำมันก็จะมีขนมนมเนยขาย อุ๊ย มีปลาแห้งกับเนื้อแห้งขายด้วย เนื้อแห้งนี่คิดเป็นเงินไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะทุกคนประมาณนี้แหละ มีช็อกโกแลตขายด้วย มีมาม่าด้วยนะทุกคน มาม่าครับ มีแซนด์วิช ขนมปัง มีน้ำผลไม้บลาบลาบลาขายด้วย แต่เราได้อันนั้นมานะทุกคน เราได้กาแฟมาสองกระป๋อง มีถุงมือ มีหมวก มีถุงเท้าขายด้วยนะทุกคน มีเสื้อแขนยาวขายด้วยนะทุกคน เป็น feel ประมาณว่าร้านขายของฝากอะไรแบบนี้นะ จะว่าเซเว่นอีเลฟเว่นก็คงจะคล้ายๆประมาณนั้นนั่นแหละ ทุกคนที่นี่เขาเติมน้ำมันรถเองนะ ไม่มีพนักงานเติมให้เหมือนที่ไทยนะ พอออกจากปั๊มน้ำมันมาได้สักพัก ก็คือแบบเจออากาศแย่อีกแล้วค่ะทุกคน คือมันมืดมาก ขับรถมองไม่เห็นถนนเลย เราต้องเปิดไฟฉุกเฉินขับรถนะคะทุกคน เพราะมันมองไม่เห็นถนนเลยจริงๆ ทุกคนเรากำลังขับรถลอดใต้แม่น้ำนะ อันนี้ข้างล่างแม่น้ำนะทุกคน น้ำทะเล กำลังจะออกจากใต้ท้องทะเลแล้วนะคะทุกคน เดินทางมา 6 ชั่วโมงในที่สุดเราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศเมืองหลวงเรคยาวิก ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูฮาร์ปานะคะทุกคน ฮาร์ปาคืออะไร มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ที่ที่เราจะพาไปอยู่ไม่ไกลจากที่พักเรามากนักนะทุกคน ขับรถประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะทุกคน ฮาร์ปา อันนี้ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะ มันเป็นตึกสำหรับการจัดงานนิทรรศการ การแสดง เล่นดนตรีต่างๆ แบบเขาออกแบบเป็นเหมือนแบบภายในเป็นกระจกหกเหลี่ยมนะทุกคน ไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตก็เข้าไปได้นะทุกคน ข้างในเขาจะมีร้านอาหาร มีร้านขายของฝากด้วย อันนี้เป็นเสื้อขนแกะจริงๆนะ ทำมาจากขนแกะจริงๆ ราคาก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่าแบบเขาไม่ได้ติดป้ายราคาไว้ ว่ามันราคาเท่าไหร่ มีถุงมือ เป็นร้านขายของฝากค่ะทุกคน ข้างใน
Ah, because you know.
Don't touch.
มีหินลาวาขายด้วยทุกคน 31,000 โครนา จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 เกือบ 8,000 บาทนะทุกคน แพงอยู่เด้อ หินลาวาของแท้เด้อนี่ อุ๊ยฮัน บรรยากาศข้างในค่ะ กระจกหกเหลี่ยม เป็นตึกกระจก บรรยากาศข้างในค่ะทุกคน สวยงามมาก ไปค่ะทุกคน เราจะพาไปนั่งจิบกาแฟ ข้างในตึกนะคะ
Like cream.
เราสั่งฮอตช็อกโกแลตมานะคะ ราคาก็ไม่แพงมาก
Yes. Where is H&M? We go to H&M now.